สวัสดีครับอยู่กับช่องสมชายไปไร่ครับ วันนี้พามาดูนายพราน สองนาย อยู่ที่แม่น้ำพองครับ อยู่ใส่เจ้าไก่ไป
ใส่หมดแดงเลย
มีหางมดแดงแต่ วิธี กินดิบเต็มไปเลย อ๋อริมแม่น้ำพองครับ เย็นๆเลย เฮ้ยน้ำขึ้นใสดีเลยวะ
อาบไหนดีอาบลงไปอาบเย็นเย็นร้อยไปไม่หอดหันละ
อยู่ใส่ทางน้ำเจ้าวะ
แค่นี้เด้อ
โอ้
เขาเขามาต่อกันในร่างหวยร่างซ้ำนี่นี่ก็
พรานคม หาหมองปักเวทครับ อันนี้ก็ที่ หนังไฟปิ้งไก่ครับ โอ้ย อะไร รถตัดจุพุ่นครับ บรรยากาศ ขนาดครับมื่อเนี่ย ได้
เอาบอด on the rock อ่ะ
ตอนเดอะร็อกก็มา เฮ้ยบรรยากาศเนี่ย
นี่ on the rock เนี่ยนะ
เฮ้ย
เนี่ย
เรียกว่าเราข่าวถูกไหม
เออ
บ่ บ่ได้ซื้อเบียร์มาเต็มมื้อเนี่ย เบิ่งเบิ่งครับ จกมองหูมันอยู่ ใช่ปลาไหล เฮียหมูครับ เห็นหูมันบ่เฮียคม โอ้กินก่อน <laughs> เขาให้เตะ อืม <laughs> ดังไฟก่อนเตะค่อยเอาออกมาเตะ เตรียมอุปกรณ์ ดังผิง ดังไฟ คนดังนะครับผม
ไอ้คนดัง
คนดังแห่ง เมืองสารคาม น้ำไม่อาบ เดี๋ยวนี้มาหากิน แถวลำน้ำพอง อันนั้นคนปักครับ ไม่ใช่ปักธงชัยนะคนปักเบ็ด นะครับ มาดังไฟแล้วก็
อันนี้ที่นอนของเขาครับ
ดังไฟแล้วเขาก็ จี จีไก่ สูตรแต่ง จีไก่ใส่อะไรนะครับ นี่อย่างก็ สูตรใดก็ จีไก่สูตรใดก็
ยิงไก่ให้หมดแดง
จีไก่ใส่มดแดง มาล้อบึงแซ่บจังเลยครับ สูตรนี้สารคาม สารคามน้ำบาบครับ โดยอาจารย์คำมุน <laughs> เอาไปทันได้หรอเขาเป้าให้ยุงขี่แล้ว ไอ้ว่ายังขมหมดเนี่ยก็อร่อยนะพ่นเลย <laughs> ระดับเพลิง ปิ้งไก่ปิ้งไก่สุด
สุดสุดที่ย่างอีกาสิ
<laughs> เอาอันนี้เคลียร์สถานที่ครับ กันมันล้ำเนาะช่วงนี้
เดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก
นี่ เตรียมหีบครับ ย่างไก่ใส่มดตะแดง สูตรสิทธิ์นี้ อาจารย์คำมุนแต่งเอง <laughs> มีดมีดกับมีดแต่งนะครับ เตียวป่ะเนี่ยมีดอ่ะ
ตะกี้เป็นมีโต้มีโต้ไปแหลมครับ
มีดตัวไปแล้วไปยังมันหักเถอะ
คือท้าท้าตาไปไพ่เนาะตะกี้ฟันไหวปิ้งปิ้งคือนางกินนะ
บอกมันหักเลยแต่งเลย
ขาดเครื่องแล้วครับเนี่ยฟันนี่ขาดเครื่องก็จะเสีย
เห็นมีตัวแต่งเถอะป่ะเนี่ย ได้กินง่ายบ่ต้องมันเนี่ยหมดตะเลียงกู ว่ามันอิ่มเลยติมันบ่แม่นมันอิ่ม <laughs> มันมันอิ่มมันอะไรติมันอิ่มไก่เลยติหมดตะเลียง ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า โอ้ทางพูดเต็มเลยนะครับ ออกแล้วออกแล้ว
รับรองบ่ ดากมันจะได้เต็มเลยนั่น
ให้เห็ดหีบครับเห็ดหีบของเขาตัวครับ ครับ บัดที่เนี่ย พาไปเอาเดี๋ยวไปเนี่ย มาชมกันครับจะเป็นยังไง สูตรฤาษีหากินเฮ้ยทาง บรรยากาศเนี่ยพี่น้อง แม่น้ำ แม่น้ำพองแม่น้ำพองโอ้ คนดีๆเขาไม่ทำนะครับ
ดีเขาไม่ทำกันหรอก
คน คนดีๆเขาไม่ทำกันครับอืมเห็นเลยครับ อยากกินครึ่งเลย มา เขาตีไปครับ
ไปไปก็ป้านตรงนั้น
เปียง
คือจะนอนเป็น
เปียง
ย่านฝนตกเอาไป
โอ้โหโตหรอ
ช่วงนี้รถกำลังเข้าโรงงานหลาย
เปียง ปกติมันปลูกตกมกราไอ้มัน
เอียงน่ะเอาไปใส่เอาไปใส่ห้างมันแดงดิ
เพิ่มความเปรี้ยวเพื่อสา
ว่าน้ำคือสั้นอะไรบางแดงมันน้ำเกี่ยวกันนี่เนาะ น้ำมา ข้างล่างอะไรเงี้ยครับ
เฮ็ดหยังอีกบ่เนี่ย
อ๋อเอา
แล้วพันแต่
เอามัดเลยเอามัดเลย มัดยิวมานะครับ เลยปลาตัวครับ
ผมก็ไปไม่กลัวกับติ้วไอ้ไพ่นี่แหละครับ
เขาเหรียญบางนี่ตัว
จอดอีหยังอ่ะ
หายไป ว่ายนี่มันไปเลยบ่ โอ้ไปเลยวะ ไม่รู้เลยว่าเที่ยวแรกอ่ะ
ขาดไม่ได้มาหลายมื้
โอ้ยัง ไม่ครบเลยเท่านั้นไอ้ตอบ
อย่างดีแท้ว่า
ว้ายอยู่บ้านเราอยู่ที่ละหาอยู่กินตัดไว้แล้วเราก็ที่ละ
แล้วยังไปหาผู้ปลาไหลอยู่ผู้คนน่ะอยู่หม่องสาเขาขุดเลย อู้ยังวะไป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  ตัดไว้แล้วเป้ารถป้อมไป
รถไม่เด้
โอ้ ฮะ ฝนที่บ่ตกบ่โดน เพราะฝนตก
ขาอยู่เขาบ่เนาะ
ให้ผมจองมุงนั้นประกอบได้
ไปเอามาอีกกี่หรอปิ้ง
เอากูสวนบ่มีผู้ใดสนใจดิ
น้ำเห็นแล้วคือหอมเลยเป็นตาแซ่บ
อืม มื้อนั้นจ้างโจกกันโอ้เทียบอยู่เลยเนาะ
โอ้ยแซ่บเลย
เออย่างไก่ย่างไก่ย่างหมูเนาะ
อย่างหมู
เอาครับพี่น้อง ต่อกันวันนี้
ยุบบัวล่ะ
ช่องสมชายไปไร่ครับวันนี้
เม็ดกันเยอะเบ้อยุ่ง
เดินหาไป
เอาไว้มาเอาไว้ลูก
มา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 ดึงอันนี้ให้เราด้วยนะ
มาครับหามายามปลาไหลครับ ดึกดึกเดินเดิน หากินค่ำคืน
แล้วมาดึงให้แล้วนะ เอาดึง ก็นั่นว่ามันใส่คัน
อยู่ไหนไปอยู่บ้างเลย
อยู่อยู่อยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ละ ลองเหยียบไม้มือนั่นน่ะ ไม้มันรื่น เหยียบไม้มันลื่น อ๋อมันคือข้างแข็งเสีย
เอียง
ขามันคือแข็งแท้ตลอด ไว้ปานนี้มึงยังไม่ทันถอนขึ้นเลย พูดเอาไว้ พูดอะมันยังดึง คันเบ็ดไม่คุบฝ่ายอยู่
ได้จากตัว
เนี่ยตัวนี้ก็ดึงคุณคุณตัวนึงคุณ
อ๋อ
มันหุ่นมัน ดึงจมลงไปเรื่อยๆนี่ มันเวลาคันเบ็ดอ่ะ
โหเข่าสองตัวเตี่ย
แม่นครับ คุณมึงหัวเขาหลบ
ใส่ผมยางลงไปได้บ่
ได้มันไม่น่าหรอกมัน
ใส่หัวมันน่ะ
เดี๋ยว นี่ นี่
โอ้ หัว
เนี่ย
ที่เรียกอ้อยเขา นะครับ
วิธีของเขา
ขอบแม่น้ำเลยครับ
วิธีของเขา
นี่คุณนะ
เลี้ยเราอยู่นี่เด้เรา ที่พายเรือเรา
แม่น้ำเลยครับเนี่ย
ไปผมกับบ้านฐานนิดหน่อย เจียงไก่ปะ
เพื่อน ไม่ไม่เอา พูดพูดลงไปพูดลงไปเหยียบสักล่าง
ไปเอาเอา
เติบอยู่เติบอยู่
เตียบอยู่เตี๋ย
เออเติบอยู่ เติบอยู่ กินแล้วดิไล่เลยไล่เลย อืม มันจะถึง คนปันนั่น
ดึงไปนี่จี
มันถึงงานจังได้ได้น่ะ ว้าย
เฮ้ยได้บ่ บ่ได้ เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยอยู่ใส่ตัวมันปะเนี่ย
ได้ละ
หลุด
ดึงรถดิ
เนี่ย มันบ่ติด
ถึงงานว้าวฝาคาบเขาดอกไปด้วย
ขาดจังเลยมันเป็นอันนี้ มันเป็นอีหยังก่อขึ้น
ขนม
เป็นอันนี้เก่า
เอาถอดขึ้นมาถอดขึ้นมาให้ผมรอไหม
โอ้อีเตียกจัง
อย่าพอไปจงอย่าไปจงมัน มันป้อนลงไปมันก็กินแล้ว
โอ้รุ่นนี้คือหัวเทอีเตียกอะ สูบไปด้วยแต่น้ำมันเครื่องไปด้วยแต่เนี่ย
รอดรอดลงไปมันก็กินแล้วนะเอาเอาใช้เอาไปใช้มาใช้ใช้ เดี๋ยวมันสั่น
ไหน ติดไปไหน
ยังครับ ตัวนี้กำลังมา โอ้ยตัวนั้นมันตัวน้อยนี่หัวบักไงเนาะ ผมภาษาปล่อยไว้ดิ
ยังไม่ได้ติดเลย
โอ้ตัวนี้ให้ก็ปล่อยลง
เอาเถอะนะไป
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ตัวพี่ครับโอ้ย
ไปท่านสว่าง เป็นผู้สายสั่นเนาะประมาท ป่าบ่เขาทำ ประมาทป่าบ่เขาทาเด้อ
ได้บ่เนี่ยติดไป
กำลังคาบครับ นี่ เห็นบ่ เห็นตาเบ็ดบ่ อืม กำลังกินเนี่ย อืมอุตส่าห์ผู้อื่นมาไล่สุดอย่างนี้ ตัวนั้นแหม
ยังไม่กิน
กำลังคาบกำลังคาบ นะครับใจเย็น
โอ้คอขึ้นหลายดีตัว
หืม เนี่ยเราเรา ขโมยเรามาหาแต่น้ำมูเวียนเจ้าเราบเบิ่งงูทีเดียว โอ้ย
แต่หูนั่นตัวใหญ่
เนี่ย
ประมาณสองนิ้ว
เอานั่นมาไป เบ็ดเด็ดบ่ได้มาติ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามันรอด